สวัสดีค่ะ พบกับเพชรหอมในสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกเป็นเรื่องของการทิ้งค่ะ จะทิ้งต้องขอด้วยนะคะ ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ไปกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ค่ะ ตรงนี้ก็คือบริเวณลานกางเต็นท์ลำตะคองนะคะ มีโรงเรือนพักขยะแบบป้องกันสัตว์เข้ามาคุ้ยเขี่ยหาอาหารค่ะ จะบอกว่าระบบสั่งการนี่ไฮเทคมาก ใช้เสียงสั่งการค่ะ
OK Google Open Window.
นี่ใครยังไม่เคยใช้ไม่มีปัญหา มีคำอธิบายง่ายๆเพื่อการใช้งาน เวลาใช้ไม่ยากค่ะ เหมือนการทดสอบสำเนียงภาษาเลยว่าเครื่องจะเข้าใจสำเนียงของเราไหม งานนี้ทุกคนพยายามออกเสียงสำเนียงภาษาอังกฤษให้เป๊ะปังที่สุด แต่คุณลุงท่านนี้มาถึงสั่งด้วยภาษาไทยค่ะ
เปิดถังขยะ เปิดถังขยะ
คุณลุงคะต้อง speak English นะคะคุณลุง
รับทราบกำลังเปิดถังขยะ รับทราบกำลังเปิดถังขยะ
Okay. Yeah.
อ๋อหอหลอกให้ speak English ตั้งนาน พูดภาษาไทยได้ก็มีบอกค่ะ ส่วนสะเก็ดข่าวส่งท้ายเป็นเรื่องของการเดินขบวนแห่ที่ต้องเดินอย่างระมัดระวังค่ะ เป็นเพราะอะไรไปที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ ไปชมงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่เมืองอุทัยธานีค่ะ ที่เห็นคือเป็นการประกอบพิธีแห่ล้างตลาด คุณบุญธรรมทองพิจิตรในอำเภอเมืองอุทัยธานีแต่งหน้าแต่งตัวจัดเต็มมาขี่ม้าร่วมขบวนกับเขาด้วยค่ะ
เขาว่าให้ขี่แบบนี้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
ประมาณ4 ชั่วโมง ประมาณ4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง ไหวไหมครับท่านนายอำเภอ
ใช้เวลานานเหมือนกันนะคะเนี่ยแต่ใครจะเข้าใกล้ในอำเภอบอกเลยวันนี้ต้องระวังค่ะ
ระวังขี้ม้าระวังขี้ม้า ขี้ม้าเยอะ
แหม่ น้องม้าตัวเดียวทำไมปล่อยของเยอะจังเลยคะเนี่ย
โอ้โหเจอกับดักซะแล้ว เดินก็ต้องระวังขี้ม้ากันด้วยนะครับเนี่ย
ใช่ เป็นห่วงอย่างเดียวเนี่ย ชุดยาวด้วย
เรียกว่าเป็นองครักษ์พิทักษ์นายนะคะ วางกับระเบิดไว้รอบนายถามว่านายเหยียบไหมไม่เหลือค่ะ แล้วพบกันใหม่ในสะเก็ดข่าว สวัสดีค่ะ